เฮ้ยเข้าเหลือง
เข้าก่อน
กินล้างใครมาหรือเปล่า
ก่อนเข้าเหลืองก่อน
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้ามาสี่สิบเก้า
เข้าก่อนละเข้าก่อนละ สี่สิบเก้า
เอาปางสี่เก้ามา
โบช่วยหน่อยพี่โบเร็ว
ตามมาปางตามมาตามตามมาทำไม
ตามอยู่
นี่ทุกคน
ฮะ
ฉันมีเรื่องจะบอก
ว่า
ว่าไง
อะไร
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า
ดิงดิงดิงดังดังดิงดัง
นี่พวกเรา ทุกคนทำไมถึงแบบว่าเราถึงกลายเป็นดวงดาวได้แล้วพี่โม
เอา พี่โม
อะไรอะ
ไม่คุย
แตกแยกอ่ะ
ไม่คุยด้วยแล้วเล่นมุกอะไรไม่รู้ผมไปเจอผีดีกว่า
อะไรเราอะไรทำพี่ชาอัญเชิญอยู่
กว่าพวกเราจะทำดวงดาว
อ่ะ
ตัวไหนตัว
อ๋อ งอนงอน
เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นั่นเอ
เฮ้ยเย้
ง ซึ่งจะบอกว่าในครั้งนี้เนี่ยตลกมากๆเลยเพราะว่าพวกเรานะคะจะทำการเอาตูดไถหนีผี
ไม่
เออใคร้
โอ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยพวกเรามาติดอยู่ในเขาวงกตแห่งหนึ่งและเขาว่ากันว่าในเขาวงกตแห่งนี้เนี่ยมันจะมีปีศาจตัวหนึ่งที่ชอบจับเด็กเข้ามาแล้วก็เอามากินเป็นอาหารซึ่ง
อืม
โอ้
ปีศาจตัวนั้นรูปภาพจะเป็นประมาณนี้อ่า
เออตัวอะไรน่ะ
น่ารักอ่ะ
มันดูเหมือนดอกดอกไม้เหรอ
ฉันว่ามันคล้ายๆกับฟองน้ำนะเออไม่ฟองน้ำก็ดอกไม้อะน่ารักจะตายใครจะไปกลัวเขาบอกให้วิ่งเฮ้ยฉัน
คมคามคม
อะไรอ่ะ
จะได้ยินเสียงอะไรมาจากแถวๆ
คาม
เอ้ย
เนี้ย
ดูเพื่อนดูนี่นี่นี่
ไปดูเร็ว
วิธีการจะรอดนี้เราต้องนั่งไปอย่างเงี้ย
อะไรเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยเจ
อ๋อค่อยๆอ๋อ้สไลด์เข้าไปเหรอโอเคได้ปังมาสไลด์เข้ารู
เออสไลด์เข้าไป โอ้
ไปด้วย
อันตราย
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
เอาล่ะเราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนอื่นทุกคนเก็บกุญแจแดงมายัง
เก็บมาแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เสียงอะไรเสียงอะไรอะ
เฮ้ยอะไร อะไรอะไร
อะไรเข้ารู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 ดอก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 
โอ้ยไม่ไม่ไม่เห็นเหมือนในรูป ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยโอ้โหโอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ตัวมันโคตรน่ากลัว
อุ้ย
หน้าตามันน่ากลัวอยู่นะนี่
มันคล้ายๆกับ Silent Hills เลยไอตัวที่แบบว่าหัวพีระมิดอะแต่เจ้าตัวนั้นน่ากลัวกว่าเยอะ
ทุกคนอยู่ไหน
ครับ
ไปปัง
กันอ่ะ
ปัง
อยู่
เข้า
เข้ามา
ไหน
มาเข้า
ก่อน
กันอ่ะ
ในห้อง โอ้โห
พวกนายจะต้องห้ามรอดออกไปจากที่นี่ฉันบอกแล้วไง
เฮ้ยมันโดนไล่ตูดมันติดติด
ว่าเราต้องแบบว่าพี่กินอย่าทำอย่างนั้นพี่กินเราอะ อย่าเอาตูดล่อมัน
ผมอยากเห็นหน้ามันอ่ะอุ้ย
โอเค
มันเป็นเหมือนดอกไม้ริมทาง
เรารอจนกว่ามันจะไป มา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 ถ่ายออกมา
เราต้องหาท่อเอ้ยหาประตูสีน้ำเงินไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้าอีกอันนึง
โอ้เดี๋ยวนะ นอกจากจะมีประตูสีน้ำเงินแล้ว
อืม
ตรงนี้เราต้องหาอะไรบางอย่างเพื่อที่จะจามมันออก
แผ่นไม้ด้วยข้างในมีตัวสีขาว สี
งั้น
จามแบบพัชชิวอะนะ
ขาวข้างใน
ไม่ใช่จามแบบใช้ขวานสิปะโธ
เนี่ย่เนี่ยทุกคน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 
อู้
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้าโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้า
ประตูประตู
พี่โมพี่โม
สวย
พิเศษ
เดี๋ยวนะมันมีประตูอ่ะ
เข้าไปเลย
อุ้ย
ประตูขาวใส
เอ้า
เฮ้ยที่นี่มัน
อะไร
อุ้ย
ที่ไหนอะ
เนี่ย
โอ้โหขาวจริง
โอ้
ประตูสีขาวที่
โอ้
โอ้
จะพาทุกคนไปยังเขาวงกตบันได
มัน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 มีกุญแจสีเขียวด้วยอ่ะ
เอ้า
หา
เฮ้ยทุกคนมีกุญแจเหลืองกุญแจเหลืองอีกฝั่งหนึ่ง
กุญแจสีเขียวก็มีสีน้ำตาลอยู่ด้านในด้วย
ที่นี่มันโลกหลังความตายหรือเปล่า
ไม่รู้สิ แต่ปางอาจจะตายแต่ฉันอาจจะไม่ตายนะ
เฮ้ยไปด้วยกันดิ พี่น้องกันน่ะ
เอา ฉันไม่รู้ว่าดิ
เรา
เดินเฉยๆก็ได้แล้ว
เราไปไม่ได้เจ๊แป้งเราต้องหยิบกุญแจแล้วออกไป
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่เก็บกุญแจเหลืองแล้วก็
อ่ะ
โอเคโอเคไปคุณปัง
ออก
นี่
แต่ฉันไม่รู้ว่ามันเร็วขนาดไหนอะปาง
เออมันก็ไม่ได้เร็วมากนะเจ๊แป้งแต่แค่ว่ามันไล่ตลอดไง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ใช่
อุ้ย
ฉันคงไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น อย่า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 
ทางนี้
แรง
อย่าอย่า
โอ
อย่าออก้มาเพื่อนอย่าออกมาอุ้ย
นี่มันยังกับสัตว์ประหลาดในอุลตร้าแมนนะ
เออ
หาอยู่
เป็นไปได้ไหมว่าประตูสีเหลืองเนี่ยอาจจะอยู่ในประตูของประตูอีกทีหนึ่งอะ
งั้นเราก็ต้องหาประตูสีอื่นก่อนอะดิ
เฮ้ยมัน
อืมก็อาจจะใช่นะ
อุ้ยนี่ทางใหม่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทางสีม่วงเหรอ
ชมพู
ชมพู
เที่ยวไหนดีครับพี่
มาแล้วพี่กิตระวัง
โอ้
เที่ยวโลกแห่งความตายผมไม่เอานะครับ
เฮ้ย
พยายามอย่าตายนะทุกคน
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าบาท
เก้า
โอ้โหสี่สิบเก้าบาทเลยเหรอ
แพงแพงมากเลย
สี่สิบเก้า Robux นี่มันมากกว่า
แพง
ตึง
สี่สิบเก้าบาทอีกนะ
เจ๊แป้งหนูคิดว่านะเราต้องไปทางนู้น
ประตูสีฟ้าอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันมีดินอะไรอ๋อมันมีทางขึ้นไปข้างบนเราต้องหา
ๆใช่เราต้อง
หาเมล็ดพันธุ์อะไรมาปลูกเพื่อที่จะให้เราขึ้นไปด้านบนได้อะ
โอ้ยได้แล้วพวกนายอยู่ไหนฉันมีอะไรจะให้ด
เราต้อง ต้องไปขอแจ็คู
อืมเอ้ยฉันเจอประตูเหลืองฉันเจอประตูเหลือง
อยู่ไหนอะ
ใช่ไหมอะ
ตรงไหน
ไหน
เดินตรงมาสุดทางเลี้ยวซ้ายเดินลงมาสุดทางเลย นี่อันนี้เป็นกุญแจสีชมพูใช่ไหม
ในสุด
สีชมพูน่าจะอยู่ขวา
ในสุดเฮ้
ขวาสุด ขวาสุดเลยเออ
เฮ้
เอามาก่อนทุกคน
โอ้มันได้กุญแจสีชมพู เราต้องจับมันเราต้องจับมันนะ
ชมพูเหรอผมว่าออกบานเย็นนะ
หนูรักทุกคนนะ
ฉันว่า จะจะสีอะไรก็ช่างเถอะแต่ว่าถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยแล้วเลี้ยวขวาเราจะเจอกับสีชมพูไป
ทางนี้เหรอ
เมื่อกี้มันไปทางขวาใช่ไหมเราไปทางซ้าย
นมชมพู
ใช่ใช่ใช่
วิ่งแล้วมันวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
ตามชาโมอยู่
มันตามมาแล้ว
ทุกคนไหวทุกคนไหว
แน่ใจหรือเปล่าว่ามันตามอ่ะ
เฮ้ยผิดอันอะ
ใช่เหรอใช่เหรอปางทางนี้ทางนี้
เฮ้ยปางมั่วแล้ว
ผิดอันอะทุกคน
ไอ้ปาง
ฉันจะไม่ผิดว่ามันมันตามฉันมันตามฉัน
ไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโอ
เอ้อใช่มาผิดทางน่ะขอโทษด้วย
ย โอ้
ตามมาทำไมน่ะ
พี่เราได้เมล็ดพันธุ์ มาเร็ว
อ๋อ
ห้องชมพูมีเมล็ดพืช
เมล็ดพืช
ซึ่งมันคล้ายๆกับเอ่อขี้ช้าง
ห้องชมพูอยู่
มันเหมือน
เฮ้ย
ไหน
ขี้ช้างมาก
จะตายอีกแล้วฉันไม่น่าตามไอ้ปางเลย
พี่ชะมดเหรอ
ฉันบอกแล้วว่าเชื่อปางไม่ได้ผลหรอก
ฉันไม่ได้บอกว่าฉันรู้นี่
โอ้
ใช่เหรอสี่สิบเก้าโลวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
นอกจากมันจะเหมือนเมล็ดพืชแล้วมันยังคล้ายๆกับ
เมโกโก้เหรอ
พี่กิตหันหลังมาสิ หันหลังมา
ฮะ
ที่ถูขี้ใครไง
<laughs>
โอ้
อ่ะ
ขัดขี้ใคร
อ่ะถูเลย
<laughs> อาบน้ำเลยจุดๆว่านายขัดขี้ใครให้ฉันหน่อยดิ
เอาผักผักกันผักกันผักกัน
อ่ะขัดใครกัน
อ่ะช่วยกันขัดกับใคร
ไอ้ไอ้นี่ป่ะที่เขา ผมดูเป็นอะไรรู้ป่ะ
สบู่หินสบู่หิน
อะไร
ไอ้ไอ้ที่ขัดทางมะพร้าว
ขัดเท้าขัดเท้าขัดเท้าแตก
มาแล้ว ฉันเดินเองก็ถูกแล้วเนี่ยไม่น่าเลยฉัน
ทุย
ไปเดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปเอ่อที่
ได้
ปลูกไปปลูกมะพร้าวนะ
ที่ปลูกต้นไม้นะ
ตรงตรงดินเหรอตรงดินเหรอ
มันไปยังมันไปยัง
ไปเล ย
เดินไปเลยไปเลย ตรงไปปางตรงไปอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวตรงทางนี้ตรงทางนี้ตรงทางนี้
ไม่เลี้ยว อ้าวก็แกบอกไม่ให้ฉันเลี้ยว
ตรงนี้ตรงนี้มาเลยมาเลย
แต่นั้นมันทางตันนะ
ปลูกเลยครับปลูกเลย ไอ้ไอ้หู
มันต้องใช้เวลาหรือเปล่า
ไปแล้วฉันปีน
เออปีแล้วปีแล้วปีแล้ว
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยหู
ปีแล้วปีแล้ว
เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วอ้าวมีคนแตก
ทุกคนมันจะฆ่าหนู
อืม
เร็ว
เฮ้ย
ปัง
ตกใจหมดเลย
เรารอมาอยู่นะ
ทำอะไรอะดรดิ
ช้ามากเลย
เอ้าแล้วก่อนน้ำปางปีนขึ้นมาได้ไงแบบแบบจะมีนั่นอยู่ในมืออยู่เลยอ่ะ
คือฉันเป็นคนที่แอบปลูกไปครึ่งเมล็ดอะแล้วอีกเมล็ดนึงฉันเอาเก็บไว้กิน
อ๋อ
อ๋อบั๊กสินะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
ไปเถอะรีบเก็บกุญแจสีส้มแล้วก็รีบไปจากที่นี่กัน
ไป
เออเราไปจากตรงนี้ก่อนไหม
ไป
อ่ะใครใครไปไปก่อนเลย
มันอยู่แถวนี้
เออเดี๋ยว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 ฉัน
นะฮะ ใครไปไปก่อนเลยฮะ
ฉันว่าถ้าลงตอนนี้สี่เก้าแน่นอน
ฮะ
โอเคไป
ซ้ายออกซ้ายดีกว่า
Let's go
เฮ้ยไปด้วยดิ
แล้วใครรู้บ้างว่ากุญแจสีส้มอยู่ที่ไหนอะ
ฝั่งนู้นมั่ง
สีส้มอยู่ฝั่งขวาหรือเปล่า
มันอยู่ริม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 มุมหนึ่งอ่ะ
ขวาริมเหรอ
ไม่รู้แต่ว่าเสียงเท้าใกล้มากตอนนี้
โอเค
ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่
ตอนนี้ประตูเหลืองไม่ถูกต้องครับ
เอ๊
เฮ้ยเข้าเหลือง
เข้าก่อน
กีฬา
ะ
ก่อนเข้าเหลืองก่อน
ใครมาหรือเปล่า
เฮ้ยสี่สิบเก้าสี่สิบเก้ามาสี่สิบเก้า
เข้าก่อนละเข้าก่อนละ สี่สิบเก้า
เอาปางสี่เก้าเข้ามา
โบช่วยหน่อยพี่โบเร็ว
ตามมาปางตามมาตามตามมาทำไม
ตามอยู่ พี่โบอย่าทำแบบนี้กับหนูหนูยังไม่พร้อมที่จะเสียสี่สิบเก้า
แจสีส้มกุญแจสีส้ม
สีส้มอยู่ทางออกออกจาก safe zone อยู่ฝั่งขวาปะ
เออเออเราเราไปอีกฝั่งหนึ่งไหม
ฝั่งนู้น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 
ผมกับปรางอยู่ห้องส้มแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใช่
จริงไหมเนี่ย
ใช่
อยู่นู้น
ใช่ฝั่งขวานี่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 ตรงนี้เลย
ถูไปถูไป
รอก่อนรอก่อน
เข้าแล้วจวบ
โอ้
ไปเลยไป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 นี่ฉันจำได้
พูดนานมันก็แค่เห็นฉัน
นี่
เฮ้ย
เป็นก้อนเนื้อ
หวัดดีปังหวัดดีหวัดดี
โอ้เข้ามาทุกคน
เฮ้ย ห้องอะไรอะ
ห้องลับ
อุ้ย
แต่อะไรอ่ะ
ยังกันแลบทดลองอะ
แต่เทาเหรอ
อันนี้กุญแจสีเทาอ่ะ
สีขาวหรือเปล่า
เทาหรือขาว
เหรอ
ฉันว่าน่าจะเป็นสีขาวนะซึ่งสีขาวอยู่ทางซ้ายมือใช่ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ใช่มันไม่น่าไม่น่าขาว
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่สีขาว
อืม
ไม่หมายถึงว่ากุญแจอ่ะที่เป็นกุญแจสี
เอ้ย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 
อ๋อ
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วสีเทาสีเทา
ขาวอ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ไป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 
เฮ้ยสีม่วง
แต่ห้องสีเทามีม่วงครับ
ม่วงม่วงอ๋อย
โอ้สีม่วงเมื่อกี้เราผ่านมา
โอ้ยสีม่วงอยู่ใกล้มากอยู่ขวามือ
อยู่ที่ทางนี้
ไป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 น้ำน้ำน้ำ
ปาง ปางน้ำว่ะปางน้ำว่ะ
เราต้องออกมาจากที่นี่
หนูไม่รู้แล้วว่าต้องแยกไหนอะ
ไม่ไหวแล้ว
นี่ทางนี้
อ้าว
แยก
ทางนี้ทางนี้
อย่างนี้มั้งอ่ะถ้าไม่ใช่นาย
อย่าตามปาง อ้า
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
อืม
เรา
ที่นี่มัน
อุ๊ยอะ
ไปรอดไหม
ที่ไหนอะเจ๊แป้ง
อะไรเนี่ย อุ้ย
อุ้ย ดูเหมือนว่าในโลกของพวกมันเนี่ยเจ้าตัวนั้นจะถูกสร้างจากเอ่อโปรแกรมแฮกเกอร์เหรอ ไม่รู้สิมันมีทั้งชิ้นประหลาดไป
เฮ้ยตัวนี้มีกุญแจ
อ้า
หมดเลย
ดำด้วยอ่ะเพื่อน
ประตูสีดำ
ประตูกุญแจดำ
ประตูสีดำอ่ะ
ถ้าเข้าประตูดำได้เราจะได้กุญแจอีกอันนึงนะแต่ฉันไม่รู้ว่ามันสีอะไร
<gasps> ฉันได้ขวาน
โอ้นี่ไงไว้จามไว้จาม
เนี่ย
ฮัดชิว
นายนายจะได้จามแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่ว่าก่อนที่จะจามเนี่ยนายห้ามตกนะเพื่อน
ถ้าตกเราต้องเก็บใหม่เหรอ
ฉันคิดว่าตกแล้วน่าจะเดินเดินไกลนะ
คิดว่าน่าจะต้องเก็บใหม่
อ่ะฉันจะรอข้างนอกนะเดี๋ยวนั้นมันทำให้ฉันสยองอ่ะ
ฉันด้วย เราใช้ขวานจามหน้ามันเลยไหมอะ
ฉัน
จำหน้านายก่อนได้ปะอี
เรามีทั้งหกคนนะเนี่ยทุกคน
เออเราจามได้ไหม
เราเอาขวานมาชนกันเราขวานชน
เจ๊แป้งเราตัวเท่าข้อเท้ามันเองนะจะไปสู้อะไรได้
โอ้โหเอาเหรอนี่ฉันขนาดเท่าตะตุ่มเองเนี่ยไป
ไปฉันได้ยินเสียงเพลงของมัน
ครับฉันมุดฉันมุด
ฮึบ
รึบ
ออกซ้าย
แล้วพี่มัว
ออกขวาปลอดภัย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจ๊แป้งขอล็อกขอบมา
ขอบซ้ายใช่ไหม
<gasps> นี่ไงเราได้กุญแจขาว
ขอบ
Let's go
ไม่ได้ดูจังหวะดีๆนะเพื่อน โอเค
อย่าพาเพื่อนตายนะ
จำ
เฮ้ยกุญแจดำ อยู่ห้องดิจิตอลนี่
ต้องไปไหนนะ ห้องดิจิตอลอยู่
ใช่เราต้อง
เฮ้ยนี่น่าจะเป็นกุญแจ
ไหนอะ
ไป
สุดท้ายแล้วป่ะห้องดิจิตอลเราเปิดได้ก็คือ ประตูดำอาจจะเป็นประตูสู่สุคติ
ใช่
แล้วมันจากห้องไหนอะ
ฮะ
เอ่
ห้อง
ห้องเทา
อสีม่วงปะ
กุญแจ
ห้องเทา
สีม่วงหรือสี
ห้องเทา
โอ้โอ้
เทาหรือห้องม่วงไม่รู้แอบก่อน
ไม่ใช่เท้าไม่ใช่เท้าเอ้ย เอาอยู่นี่ไม่ใช่
ไปห้องม่วงไปห้องม่วงห้องม่วง
เข้าห้องม่วง
ห้องมองอยู่ริม
ห้องม่วงห้องม่วง
เอ้ยระวังนะ
ว้า
เฮ้ย
โอ้ ห้องสีม่วงฉันรู้จักนะฉันจะพาพวกนายไปเอง
มานี่เลยขโมยเร็วขโมยเร็ว
มาเร็วเจ๊
ไปวิ่งเพื่อนวิ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องมาใจดีพาพวกเราไปเราไม่ไป
อื
โอ้ทำไมไปไหนอะ
ม
หลงหลงมานี่
พี่ไม้ห้องม่วงอยู่ฝั่งซ้ายมือ
เอาม่วงอยู่ฝั่งซ้าย
อ้า
มาเร็วมาเร็ว ตามตะไม้มาแล้ว
เย้
ปางสีสุดท้ายคือสีอะไรอะ
สีมิ้น
สีฟ้ามิ้น
อ๋อสีฟ้า
อ๋อมันเป็นห้องสุดท้ายแล้วนี่
เอ๊ะ พวกเราเคยเจอประตูสีฟ้ากันบ้างไหมอะ
แรป
เจอ
เจอเจอเจอ
มัน มันดักผมอยู่
แค่เราเดินชิดขอบไปเรื่อยๆก็เจอแล้วเจ๊แป้ง
เจอแต่ไม่รู้อยู่ไหน โอเค
เอ้ย
โอเคทุกคนไป
ไม่ต้องเดิน
let's go
เฮ้ยมัน
ทางนี้
ไป
ถ้าเราเลาะขอบไปเราเจอแน่ เจอมันน่ะ
เจอมันใช่ไหม เราว่าเราเจอแน่อะเจอมันนี่แหละไม่ใช่เจอใคร
เออมันใช่ไหม
มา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 
เฮ้ยเสียงมันใกล้มากเลยนะ
ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวมันถึงทางออกแล้วไง
โอ้
มาเร็ว
นี่แน่ใจเหรอ
ประตูนี้เพื่อน
เร็วหน่อยทุกคนเร็วหน่อยเอาทุกคนไปหมดแล้ว
เข้ามา
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่กิตอะ
แปลกๆนะ
อ๋อผมกำลังตามไป
แปลกๆเหมือนให้วิ่งหนีหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฉันฉันฉันก็ว่ามันแปลก
เราต้อง พยายามที่จะหลบหนีออกไปสินะ
หนูว่าไม่มีอะไรหรอกนี่ไง
นั่นเด็
ธรรมดานี่
อ๋อธรรมดาธรรมดาไม่มี
เฮ้ย
เอ้า
อะไร
เวลานับถอยหลัง
ๆเอ๊ะ
เจ็ด
เฮ้ย
เก้าแปดเจ็ด
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ
ห้าสี่
คืออะไรอะ
ยัง อะไรลือ
สาม สองหนึ่งประตูทางออกกำลังเปิดแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
นั่นไง
เอาล่ะไม่มีใครที่จะเอาจากที่นี่ได้หรอก
อ้า
ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้าย
ไปไหนอะไปไหนอะ
ขวาร้ายซ้ายดี
มาซ้ายกับซีบีแล้ว
ซ้ายและโดด
ตามหลังผู้ใหญ่ปีศาจไม่กัด
เฮ้ยไปขวาหรือร้ายเออขวาขวาซ้าย
ขวา
ขวา
ซ้ายขวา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 
ให้ยา
เฮ้ย ว่าแต่พวกเราวิ่งไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
สุด
วิ่ง
แค่
แล้วนี่
วิ่งได้แค่นี้
นี้แหละ
เฮ้ยนี่ทางตัน
อันนี้คือวิ่งแล้ว
ขวาขวาขวาโอ้ดูมันตามพี่โมมา
ทางตัน
หลังจะชนพี่โมอยู่แล้วเชียว
ได้แค่นี้แหละ
ขวาขวาทุกคนขวา
อ้า
วิ่งอย่างเดียว
พี่กิต
พี่ไม้โอ้โหใกล้ชิดพี่ไม้มาก
วิ่งอย่างเดียว
เร็ว
โอ้มันใกล้มาก
ดมกลิ่นทำไมแล้วอ่ะ
พี่ไม้โดนเลียใบหูไปแล้ว
เฮ้ยเจอประตูเจอประตูเจอประตูประตูแล้ว
ประตูเพื่อนประตูประตูเร็ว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 
เฮ้ยประตูพี่ไม้มาพี่ไม้มาประตูประตู
เจ๊แป้งเร็วเจ๊แป้งเร็ว
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก่อนแล้วก่อนฮ่า
ฮะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ออกแล้วเหรอ
นี่มันที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
มันเป็น
เฮ้ย
นี่มัน
บันไดที่ดำมืด
บันไดสู่ประตูทางออกโลกแห่งความจริงอยู่ข้างหน้าเราเท่านั้น
ทุกคน ไอ้บันไดเนี่ย ถ้านั่งแล้วไถไม่ได้นะ
จริงเหรอ
ทำไมอะ
ไถลงไงไถลง
ติด
ถ่ายลงได้ถ่ายลงได้ถ่ายลงได้
แต่ไถขึ้นไม่ได้
เฮ้ยจะถ่ายขึ้นไม่ได้จริงด้วยเจ๊แป้ง
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เวลาเล่น
นึกถึงตอน
สนุกสนุกชอบ
บันไดไถ รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
โอ
อะ
้ย้
เย
เอา
เฮ้ย
ไอเดี๋ยว
ฉันรอดแล้วเหรอ
เฮ้ย จะจะทำไม
อะไร
เตียงมันใหญ่จัง
อุ้ย
อีตุ๊กตาน่าเกลียด
อุ้ย
ตัวใหม่
โห หมียักษ์
ตัวใหม่
และแล้วนะคะพวกเราก็สามารถหนีออกมาจากเขาวงกตยักษ์นั้นได้และที่สำคัญยังมีปีศาจตัวใหม่รอพวกเราอยู่ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยาฮูยาฮู
เยา